สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ นี่วันนี้นะคะโอ้ยฤกษ์งามยามดีมากๆเลยค่ะ มีรุ่นพี่กับรุ่นน้องตัวท็อปนะคะ นั่นก็คือ ADV ทั้งตัว สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ มาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ นี่จอดอยู่หล่อๆตรงนี้ ทั้งสองคันนะคะ เป็นสีดำให้ดูเลยว่าแบบโหเขาดูแบบดูหล่อดูเท่มากๆเนาะก่อนที่จะเข้าไปดูในเรื่องของสเปคออปชั่นซึ่งพูดไปหลายคลิปละ ให้ดูตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ว่าแบบสองพี่น้องนี้เขาหล่อกันขนาดไหน
ตัวที่อยู่ใกล้ๆพี่นกตรงนี้นะคะ ก็เป็น ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ นี่จะบอกเลยว่าถึงเขาจะเป็นตัว หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ แต่ก็สมส่วนมากๆ ขนาดจอดเทียบกับตัวรุ่นพี่อย่างตัว สามร้อยห้าสิบ บอกเลยว่ากินกันไม่ลงเลย dimension ถึงจะเล็กกว่านะคะ แต่ก็เหมือนเป็นการย่อส่วนลงมา มีความสมส่วนมากๆ แต่ก็มีความแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นในส่วนของอาตัวโช้คนะคะที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ โช้คอัพด้านหลังนะคะ เป็น upside down ทั้งคู่ของโชวะเหมือนกัน ทั้ง สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ให้สีทอง ส่วนตัว สามร้อยห้าสิบ ให้เป็นกระบอกโช้คสีเงิน แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่กว่า ระยะยุบก็จะต่างกันนะคะ โดยระยะยุบของตัว สามร้อยห้าสิบ เนี่ย อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรค่ะ ส่วนตัว หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม มิลลิเมตรค่ะ ตัว สามร้อยห้าสิบ ทำระยะยุบได้มากกว่านั่นเองค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัว สามร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็เป็นแบบ อี เอส พี Plus หนึ่ง สูบนะคะ ปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ซีซี Single Overhead Camshaft นะคะ สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ อันเนี้ยมีกำลังม้าสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นิวตันเมตรที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีค่ะ ส่วนตัว หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะลูกเล็กลงมาหน่อย ปริมาตรกระบอกสูบจริงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้า ซีซี ค่ะ แรงม้าของเขาก็จะน้อยกว่านะคะ อยู่ที่ สิบห้าจุดแปด ม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดก็จะอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีค่ะ หนึ่ง สูบ สี่ วาล์วเหมือนกัน อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ สิบสองต่อหนึ่ง ค่ะ ไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนตัวโช้คอัพหน้านะคะ ในส่วนของ ADV350 คือให้มาเต็มมากๆ เป็นแบบ Upside Down ด้านหน้าสีทอง ส่วนตัว หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ก็เป็นแบบ telescopic ธรรมดา แล้วก็จะมีในเรื่องของชิลบังลม ซึ่งปรับ manual เหมือนกัน แต่ว่าของตัว สามร้อยห้าสิบ เนี่ย สามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับ ส่วนตัว หนึ่งร้อยหกสิบ จะปรับได้แค่ขึ้นกับลงเท่านั้น
พามาดูหน้าจอของ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ตัว สามร้อยห้าสิบ กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ นี่ อันนี้ตอนที่เรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ออนนะคะ ก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหน้ากากยื่นขึ้นมาแบบนี้ ส่วนตัวแฮนด์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มปรับในส่วนของหน้าจอก็จะมีปรับได้สี่ทิศทางนะคะ ขึ้นลงซ้ายขวาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัว สามร้อยห้าสิบ กันค่ะแฟบนี่ อันนี้ตัว สามร้อยห้าสิบ นะคะ ของเขาก็อันนี้ในองศาการถือกล้องในระนาบเดียวกันเลยนะ จะบอกว่าแบบของตัว ADV สามร้อยห้าสิบ เนี่ย จริงๆองศาของการวางในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะ บอกเลยว่าผู้ขับขี่ดูง่ายมากๆ เพราะว่ามันอยู่ตรงหน้าเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าผู้ขับขี่มองมาเนี่ย แทบจะไม่ได้ละสายตาจากถนนไปไหนเลยนะคะ เหลือบมองหน้าจอได้เลย อ่ะ ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีเหลี่ยมมีมุมนะคะ ตัดให้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแฮนด์บังคับนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ใหญ่มากๆนะคะ ส่วนปุ่มควบคุมจะไม่ได้จะไม่ได้อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ แต่ว่าย้ายมาอยู่ในส่วนของประกับแฮนด์ให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถปรับได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นปุ่มขับปุ่มปรับในส่วนของหน้าจอ มีในส่วนของฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ปุ่มปรับขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวา นี่ก็จะไม่ได้แบบเอื้อมไกลนะคะ ขับขี่อยู่ก็สามารถปรับโหมดได้ แล้วก็ในส่วนของปุ่มควบคุมปุ่มสตาร์ทต่างๆ เปิดเบาะเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ตรงแผงด้านหน้าตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าดีไซน์ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยของ ADV สามร้อยห้าสิบ เนี่ยจะง่ายกว่ามากๆ อ่ะ ให้เห็นภาพกว้างนะคะ นี่สองคันเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ตัว สามร้อยห้าสิบ อันนี้ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ เดี๋ยวมาลองในส่วนของการเปิดหน้าจอแสดงผลกันนะคะ ว่าหน้าตาของตัว ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ หน้าจอแสดงผลของหน้าปัดเป็นยังไงบ้าง พอกดปุ่มเข้าไปนะคะ ก็จะมีเสียงสัญญาณนะคะ นี่เราก็เปิดฟืบหลังจากที่เรากดเปิดนะคะ จะเห็นว่าหน้าจอในการแสดงผลของเขานะคะ ตอนนี้น้ำมันไม่ได้เติมนะคะ ก็จะมีกระพริบอยู่นิดหน่อย สิ่งที่โชว์นะคะ ก็จะมีในส่วนของมาตรวัดรอบนะคะ ไฟเตือนระบบ เอ บี เอส นะคะ ซึ่งทำงานอยู่อ่ะก็จะมีในส่วนของไฟเตือนสัญญาณระบบของ เอ บี เอส นะคะ แสดงผลขึ้น แล้วก็จะมีพวกมาตรวัดรอบ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการบอกอ่ากิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิภายนอก อันนี้ก็จะเป็น อ่าทริปนะคะ อันนี้มี trip A trip B บอกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองของ trip A ส่วนตัวเนี้ย default trip B ไว้อยู่นะคะ ซึ่งเราสามารถปรับได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมาตรวัดรอบนะคะ คูณอยู่ที่ หนึ่งพัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบอกเวลานะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ตัวตัว T ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การแสดงผลการทำงานของ เอช เอส ที ซี ค่ะ หรือ Honda Selectable Torque Control ภาษาคนใช้รถเรียก Traction Control นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะการปรับโหมดก็ง่ายๆ ด้วยตัวปุ่มควบคุมขึ้นลงซ้ายขวาตรงนี้นะคะ อย่างสมมุติว่าเราอยากให้ในส่วนของ Average เนี่ยที่แสดงอัตราการกินน้ำมันนะคะ เป็นของ trip B เหมือนที่โชว์อยู่นะคะ เราก็เลื่อนนะคะมองไม่เห็นนะคะ เลื่อนตรงนี้อ่านี่เลื่อน เลื่อนมาตรงนี้แล้วเราก็เลื่อนปุ่มฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ ให้เป็น trip B เขาก็จะแสดงผลของอ่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของ trip B นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น trip B เหมือนกันค่ะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเนาะให้มันเป็นตัวตัวรวมนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้ก็จะเป็น average ของ trip A นะคะ trip B แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอบอกระยะเวลารวม ส่วนตรงนี้เราก็เปลี่ยนค่ะ อันนี้เป็นโชว์การทำงานของ เอช เอส ที ซี นะคะ กิโลเมตรรวมก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เลื่อนอเปลี่ยนฟังก์ชันด้วยการเลื่อนปุ่มขึ้นลงตรงนี้นะคะ ส่วนการปรับเลือกนะคะ ก็เลือกจากลูกศรซ้ายขวาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น consumption average trip นะคะต่างๆเนาะ อ่ะนี่ก็ ใช้งานง่ายๆนะคะ ปุ่มของเขาก็จะมีตรงนี้ใช้งานฟังก์ชันก็จะง่ายๆ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ อ่ะ เรามาต่อกันในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ของ ADV สามห้าศูนย์ กันค่ะ นี่ เปิดสวิตช์ on นะคะ ดูหน้าจอกัน นี่ โอ้ระบบ ระบบอย่างอลังการนะคะ เห็นชัดเลย อ่ะ อันนี้นะคะ การแสดงผลของเขาก็จะมีความครบถ้วนมากกว่านะคะ ทั้งในส่วนของตัวที่ไฟเตือนอ่า traction control หรือ เอช เอส ที ซี นะคะ
จากตรงนี้ไปคลิปเสียงหายนะคะ แล้วก็เซลล์พี่นกไม่สามารถที่จะแบบอัดเสียงทับให้มันตรงกับมือได้ เดี๋ยวขออนุญาตใช้คลิปที่เคยแนะนำการใช้งานหน้าจอ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของตัว ADV สามห้าศูนย์ จากคลิปก่อนหน้านี้มาใส่แล้วกันนะคะ จะได้ดูกันง่ายๆค่ะ
หน้าจอแสดงผลนี่อันนี้ก็จะเห็นฟังก์ชันของหน้าจอนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว มาตรวัดรอบนะคะ น้ำมัน อันนี้ก็คือแสดงในส่วนของระดับน้ำมันจาก Empty ถึง Full นะคะ ตอนนี้ก็เติมให้เกือบเต็มถัง เพราะว่าคันนี้เนี่ยเตรียมในส่วนของการเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีบอกเวลา นี่ตรงมุมซ้ายสุดนะคะ อันนี้ที่เซลล์พี่นกบอก อันนี้ก็คือในเรื่องของการทำงานของตัว Traction Control หรือ เอช เอฟ ที ซี ของ Honda นะคะ ซึ่งควบคุมได้จากประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะคะ นี่ที่เซลล์พี่นกบอกนะคะ ถ้าเราจะไม่ใช้เราสามารถกดค้างไว้ หน้าจอตรงนี้จะหายไปนะคะ สัญลักษณ์ตัว T ตรงนี้จะหายไป แล้วก็จะมีสีส้ม ขึ้นเป็น T ทับตรงนี้นะคะ นั่นก็คืออันนี้ปิดในส่วนของตัว เอช เอฟ ที ซี คือบอกเลยว่าอันนี้อยากได้ feeling การขับขี่แบบเต็มขั้นนะคะ Adventure เต็มขั้นเลยนะคะ เตรียมลุยเตรียมท้ายสะบัดได้เลยนะคะอันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้แค่ครึ่งลูก เราก็กดนะคะ นี่ กดเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแช่หนึ่งครั้ง จะเห็นว่าสัญลักษณ์ตัว T ตรงนี้ตรงหน้าจอนะคะ ฝั่งซ้าย อาจะมีแค่ครึ่งวงกลมเท่านั้นนะคะ ถ้ากดอีกหนึ่งครั้ง อันนี้ก็คือใช้แบบเต็มลูกที่เซลล์พี่นกบอกว่าสามารถเลือกได้ถึงสองเลเวล ปรับได้ง่ายๆ ที่ประกับแฮนด์ทางด้านซ้ายมือของคุณนั่นเองนะคะ คราวนี้เวลาจะใช้ฟังก์ชันหน้าจอนะคะ ปุ่มควบคุมของเขาเนี่ยจะมีปุ่มปรับทิศทางนะคะ เลือกบนล่างซ้ายขวา แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ ถ้าเรากดปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ เมื่อกี้เซลล์พี่นกบอกว่าเราจะไม่รู้เลยว่ารถ ADV 350 ของเราเนี่ยเป็นตัว standard หรือตัว Roadsync นะคะ เพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยมันจะโชว์ในหน้าจอเท่านั้น จากการเลือกฟังก์ชัน เรากดปุ่มฟังก์ชันแช่นะคะ หน้าจอจะกระพริบนะคะ กระพริบจากเวลาและเรากดเลื่อนนะคะนี่ กดเลื่อน ฝั่งผลักซ้ายผลักขวานะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับแสงของหน้าจอผลักไปอีกนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ จนเจอคำว่า reset นะคะ เห็นสัญญาณ no เราเปลี่ยนเป็น yes นะคะ กดเลือกเป็น yes แล้วก็กดยืนยันโดยการผลักไปทางด้านทางด้านขวานะคะ มันจะขึ้นสัญญาณบลูทูธนะคะ อันนี้แหละเป็นตัวที่แสดงให้คุณเห็นว่ารถ ADV350 ของคุณเป็นตัวท็อปนะคะ ก็จากปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ อันนี้แปลว่าเป็นโหมดของบลูทูธนะคะ สามารถเชื่อมกับระบบ Roadsync ในโทรศัพท์มือถือของคุณได้ อันนี้มีโชว์อะไรอีกนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ก็มีในส่วนของ Average นะคะ มีในส่วนของการบอกระยะทาง อันนี้เป็น Trip A นะคะ สามารถเลือกดู Trip B ได้ หรือว่าเป็น Total ได้ ต่างๆ ตรงนี้นะคะ เราอยากดูโหมดไหนก็สามารถเลือกได้จากประกับแฮนด์ฝั่งซ้าย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อันนี้ก็จะเป็นแสดงโวลต์ของแบตเตอรี่นะคะ มีอะไรอีกที่ให้มานะคะ มีในส่วนของอันนี้ก็คือ oil change นะคะ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ เซตค่าไว้ที่พันกิโลนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อขับถึงพันกิโลมันก็จะแจ้งเตือนว่าถึง ในส่วนของระยะของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่สามารถตั้งค่าได้เอง จากการเซตค่าจากประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายมือค่ะ
ก็เปรียบเทียบให้เห็นกันให้เห็นภาพกันแบบกระชับกระชับนะคะ ในส่วนของ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ และ ADV สามร้อยห้าสิบ ว่ามีความแตกต่างอะไรกันบ้าง นอกจากจะเป็นในเรื่องของ Dimension นะคะ เครื่องยนต์ พละกำลัง แรงม้าแรงบิดที่ต่างกันแล้วเนี่ย ก็ยังมีในเรื่องของพวกแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น ในเรื่องของ traction control นะคะ ซึ่งตัว สามร้อยห้าสิบ เนี่ย สามารถเลือกใช้แบบสองเลเวลเลยนะคะ คือใช้แบบเต็มลูกแล้วก็ครึ่งลูก ส่วนตัว หนึ่งร้อยหกสิบ จะไม่สามารถเลือกได้ แล้วก็ในเรื่องของชิลบังลมนะคะ ที่ตัว สามร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะ advance กว่าปรับได้ สี่ ระดับ ส่วนตัว หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะปรับได้แค่ สอง ระดับเท่านั้น ฟังก์ชันที่พูดมามีทั้งในรุ่นที่เป็น สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ แต่มีฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่มีแค่ในตัว สามร้อยห้าสิบ เท่านั้น นั่นก็คือฟังก์ชันที่เชื่อมระหว่างโทรศัพท์มือถือของคุณและรถของคุณค่ะ นั่นคือ Honda Roadsync หรือที่เรียกว่า Honda Smartphone Voice Control System นั่นเองค่ะ ระบบ เอช เอส วี ซี เอส ของ Honda นั่นเอง ตัวนี้ให้มาเฉพาะตัว ADV สามร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้คุณและรถของคุณเชื่อมต่อกันได้ตลอดการเดินทางเลยค่ะ ใครที่ชมจนจบคลิปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ว่าจะเลือกตัวไหนระหว่างรุ่นพี่อย่าง ADV สามร้อยห้าสิบ และรุ่นน้องอย่าง ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ